นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ทะทะมาโน ปิโยโห ติอีณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่อง ในการทำบุญวันสารทไทย เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ผู้มีความสนใจและใฝ่ในคุณธรรม การทำบุญ เนื่องในวันสารทไทยนี้ถือว่า เป็นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ ที่เราท่านทั้งหลายนั้น ได้กระทำและปฏิบัติร่วมกันมาช้านาน จากรุ่นสู่รุ่นจนถึงยุคปัจจุบัน การทำบุญเนื่องในวันสารทไทย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มีการ ให้ทานสมาทานศีล และการปฏิบัติธรรม ถือว่า เป็นการกระทำที่ มีความถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนา เพราะการประพฤติและปฏิบัติธรรมนั้น พระพุทธศาสนา หรือพระพุทธเจ้าก็จะเน้น ให้เราท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัทนั้น ประพฤติและปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะ ใช้ชีวิตของเรานั้นให้มีความถูกต้อง ในการไปอยู่ในฐานะที่ เรานั้นเป็นพุทธศาสนิกชน ประเพณีการทำบุญเนื่องในวันสารทไทย เป็นประเพณีที่เรานั้นได้ร่วมกันปฏิบัติมาช้านาน วันสารทไทยนี้ เมื่อ ถึงวันสารทไทย เราก็จะทำบุญกัน วันสารทไทยนี้ก็จะตรงกับวันสิ้นเดือน10ของทุกปีหรือว่า ตรงกับวันแรม15ค่ำเดือน10วันสารทไทยจึงหมายถึงวันสิ้นเดือน หรือว่าสิ้นเดือน10นั่นเอง ถ้าพูดถึงวันที่ก็ตรงกับวันพุธที่2ตุลาคม 2567 เมื่อถึงวันสารทไทยคนแต่เก่าก่อน เราก็จะเห็น ทุกบ้านร่วมใจกันทำขนมกายศาสตร์ หรือว่ากวนข้าวกายศาสตร์ กันทุกบ้าน แต่ปัจจุบันนี้ เราไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะปัจจุบันนี้ ขนมกายศาสตร์นี้ มี คนเขาก็ทำมีคนเขาทำ คือพ่อค้าแม่ขาย นำไปผลิตเป็นสินค้าขึ้นตลาดหรือว่าขึ้นร้าน นำมาค้าขาย ก็ถือว่าเป็นการดีอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าเราไม่เห็นบรรยากาศ ดังเก่าก่อนที่ว่า ทุกบ้านนั้น จะมีการ ทำขนมกายศาสตร์นี้ก็จะต้องเริ่มกันตั้งแต่ กวนข้าว คั่วข้าวตอก หรือว่า กวนข้าวกายศาสตร์ ทำกัน กินกันในครัวเรือน เอามาทำบุญแล้วก็แจกญาติพี่น้อง ที่อยู่ทั้งใกล้และไกล จริงๆแล้วการทำ ขนมข้าวกายศาสตร์นี้ หลักเน้นๆก็เอามากินกันในครัวเรือนแล้วก็ นำมาทำบุญกุศล เพื่อให้เกิดเป็นบารมีทาน เพื่อที่จะสร้างบุญบารมีให้เกิดขึ้นกับตน เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน ประเพณีการทำบุญเนื่องในวันสารทไทย การทำบุญเนื่องในวันสารทไทย เราก็จะทำบุญกันเหมือนเดิม คือการทำบุญเนื่องในวันสารทไทยถือว่า เป็นการทำบุญตามกาล การทำบุญของแต่ละคนนั้นจึงไม่เหมือนกัน บางคนบางท่าน ก็ทำบุญทุกวันเลย คือวันพระก็ทำไม่ใช่วันพระก็ทำ คือ ใครมาบอกบุญก็ทำ พระบิณฑบาตอย่างหน้าบ้านก็ทำคือทำทุกวันเรียกว่า ทำบุญประจำวัน บางคนบางท่านถึงวันพระก็ทำ แต่ว่าไม่ใช่วันพระไม่ทำการทำบุญอย่างนี้เรียกว่าการทำบุญรายสัปดาห์ บางคนบางท่านไม่ทำจุกจิก ไม่ทำบุญจุกจิก วันเกิดจึงทำครั้งหนึ่ง ปีใหม่ทำครั้งหนึ่ง เทศกาลก็ทำครั้งหนึ่ง การทำบุญอย่างนี้เรียกว่าทำบุญตามกาล การทำบุญ การทำดีหรือว่าทำบุญนี้ถือว่า เป็นการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับตน เพราะการทำบุญก็คือทำความดี การทำบุญนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มบุญ และเป็นการเพิ่มความดี ให้กับชีวิตของตน จะได้เกิดดีและมีความสุข ฉะนั้นการสร้างสุข เป็นฐานแห่งความดีที่เราจะพึงควรกระทำให้เกิดขึ้น คำว่าดีนี้เป็นการสร้างดี ให้เกิดขึ้น หรือว่าให้เกิดขึ้นตามมาในสิ่งที่ เป็นส่วนเจริญ ที่ว่าให้เกิดดีที่เป็นส่วนเจริญนี้ เช่นหนึ่งทำบุญ ทำให้ตนเองดี หรือที่เรียกว่า คนดี สองทำให้ครอบครัวของเราดี คือเป็นต้นแบบที่ดีเป็นการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับครอบครัว นี่เรียกว่าการสร้างดีให้เกิดขึ้น หรือว่าสร้างสุขให้เกิดขึ้น สามทำให้สังคมดี ถ้าเราทุกคนช่วยกันทำดี สังคมก็จะดีผู้คนทุกสังคมก็จะอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขมีความสงบสุขทุกสังคมไป นี่พูดถึงการ ทำส่วนดีๆให้เกิดขึ้น ความดีนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ใครทำดีคนนั้นก็คือคนดี คนดี คนไม่ดีรู้ด้วยการกระทำหรือว่าความประพฤติ คนดีรู้ด้วยการ คนดีรู้ด้วยการกระทำ คือหนึ่ง คนดีมักทำดีเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็เรียกว่าพ่อแม่ดี สองคนดีถ้าทำดีถ้าเป็นลูกเป็นหลาน เราก็เรียกว่าลูกหลานดี สามคนดี ถ้าทำดีถ้าเป็นสามีภรรยาแล้วก็เรียกว่าสามีภรรยาดี สี่คนดีถ้าทำดีถ้าเป็นญาติพี่น้องเราก็เรียกว่าญาติพี่น้องดี คือมีญาติพี่น้องเป็นคนดี ห้าคนดีถ้าทำดี ถ้าเป็นเพื่อนบ้านเราก็เรียกว่าเพื่อนบ้านดี นี่คือคำว่าดี หกครูอาจารย์ดี ถ้าทำดีเราก็เรียกว่าครูอาจารย์ดี ถ้าเป็นพระสงฆ์ดีถ้าประพฤติดีเราก็เรียกว่า พระเจ้าพระสงฆ์ดี คนไม่ดีไม่นิยมทำดีถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็เรียกว่าพ่อแม่ไม่ดี สองคนไม่ดี มักทำไม่ดีถ้าเป็นลูกเป็นหลานก็เรียกว่าลูกหลานไม่ดี สามคนไม่ดีถ้าไม่นิยมทำดีถ้าเป็นสามีภรรยา ก็เรียกว่าสามีภรรยาไม่ดี สี่คนไม่ดีไม่นิยมทำดี ถ้าเป็นญาติพี่น้องเราก็เรียกว่าญาติพี่น้องไม่ดี ห้าถ้าคนไม่ดีถ้าไม่นิยมทำดี ถ้าเป็นเพื่อนบ้าน เราก็เรียกว่าเพื่อนบ้านไม่ดี สังคมดีเราต้องช่วยกันทำดี คำว่าไม่ดี อย่าทำ เพราะไม่เกิดความเจริญให้แก่ใครทั้งนั้น คำว่าดี นั้นทำไปเถิดแล้วก็จะเกิดความเจริญ เรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นตามมาให้เราได้พบเห็น ได้ยินได้ฟัง จากเรื่องดีๆทำความสบายใจให้เกิดขึ้นแก่เราอยู่ตลอดนี่เรียกว่าการทำความดีสร้างสุขหรือว่าสร้างความเจริญให้เกิดขึ้น การทำดีทำให้ใจของเรานั้นฟู เรียกว่าใจฟู ทำให้ใจของเรานั้นสูงทำให้ใจของเรานั้นสวยเรียกว่าการทำดี การทำไม่ดีทำให้ใจของเรานั้นแฟบ คือใจตกใจต่ำ การทำดีถ้าเราทำดีหรือว่า เป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัวเพราะเราชาวพุทธนั้นถือว่า เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้ปฏิบัติดี จึงเรียกว่าพุทธศาสนิกชนคนดี การทำดีปฏิบัติดีตามหลักของพระพุทธศาสนานี้ จึงได้ชื่อว่าเป็นการช่วยกันส่งเสริม ให้พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นดำรงอยู่ เพื่อเป็นแนวทางประพฤติและปฏิบัติของพุทธบริษัท พระสัทธรรมจะดำรงอยู่ได้นั้นต้องมีองค์ประกอบ5ประการคือ 1เราต้องฟังธรรมโดยเคารพ 2เราต้องช่วยกันศึกษาธรรมโดยเคารพ 3เราต้องช่วยกัน ทรงจำธรรมโดยเคารพ 4เราต้องช่วยกันทำ เราต้องช่วยกันพิจารณาสัจธรรม ให้รู้จริงเห็นจริง เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า แล้วช่วยกันรักษาไว้ เช่นประเพณีต่างๆที่เป็นประเพณีที่ดีงาม ประเพณีที่ดีงามที่เป็นวัฒนธรรมของคนไทย ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษาไว้ ใครจะรักษา เราเป็นพุทธศาสนิกชนเราจะต้องช่วยกันรักษาไว้ให้ดี 5เราต้องปฏิบัติธรรมโดยเคารพ ตามสมควรแก่ฐานะของตนของตน ถ้าเราปฏิบัติดีทำดีตามหลักของพระพุทธศาสนาก็จะทำให้ ศาสนธรรมดำรงอยู่สืบไป องค์ประกอบที่จะทำให้เกิดประโยชน์แห่งการฟังธรรม เราทุกคนนั้นถ้าฟังธรรมเป็น ก็จะเกิดประโยชน์5ประการด้วยกัน 1 เราต้องไม่ดูแคลนเรื่องที่ผู้นำมาแสดง สองเราต้องไม่ดูแคลนผู้แสดงหรือว่าผู้สอน ถ้าเราเป็นเช่นนี้ก็จะได้ความรู้ในการฟังธรรม สามเราต้องไม่ดูแคลนตนเองว่า มีความรู้น้อย ฟังไม่รู้เรื่อง เราไม่ควรดูแคลนอย่างนั้นถ้าเราตั้งใจฟังเราก็จะได้ความรู้เช่นเดียวกัน สี่เราต้องมีน้ำใจเราต้อง มีใจเป็นหนึ่งเดียวหนักแน่น มุ่งตรงต่อการฟังธรรมและปฏิบัติธรรม จึงจะทำให้เรานั้นได้ประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างด้วยการประพฤติและปฏิบัติธรรม ห้าเราต้องทำใจให้สบาย เพื่อรับรสแห่งพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงจะได้ ความรู้ในการปฏิบัติธรรมฟังธรรม ถ้าเราปฏิบัติดีสิ่งดีๆก็จะเกิดมี แก่เราหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการโดยเฉพาะ เรื่องการฟังที่ดีการพูดที่ดีแล้วนำมาปฏิบัติ ในส่วนดีๆก็จะเกิดขึ้น ต่อเรา หลายสิ่งหลายอย่างหลายประการด้วยกัน คำพูดหรือว่าถ้อยคำที่ควรเชื่อถือนั้นมี5ประการด้วยกัน 1ถ้อยคำที่พูดออกไปแล้ว ทำให้เกิดศรัทธา เพื่อมุ่งทำดีรักษาศรัทธาของตนเองเอาไว้ 2ถ้อยคำที่พูดออกไปแล้ว ทำให้เกิดศรัทธา เพื่อช่วยกันรักษาศรัทธาของผู้อื่นเอาไว้ 3ถ้อยคำที่พูดออกไปแล้ว ทำให้เกิดศรัทธาเพื่อรักษาวงศ์ตระกูลของตนเองเอาไว้ 4ถ้อยคำที่พูดออกไปแล้ว ชักชวนผู้อื่นให้มุ่งทำดี เพื่อให้ทำดีถูกทาง แห่งการทำดี 5ถ้อยคำที่พูดออกไปแล้ว ทำให้เกิดปัญญาต่อผู้คนณสังคมนั้นๆได้เป็นอย่างดีถ้า ฟังดีมีคุณค่าแล้วเกิดประโยชน์ ก็จะได้ ประโยชน์ต่อการฟัง สังคมนั้นๆจะเป็นไปด้วยดีนั้นเราก็จะต้อง ช่วยกันปลูกฝัง ความเจริญให้เกิดขึ้นในใจ ของตัวเราเอง ของลูกหลานแล้วก็ บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา สิ่งที่เราควรปลูกฝังให้เกิดขึ้นก็คือคุณธรรม ที่ว่านี้มี5ประการด้วยกัน 1ควรเจริญเมตตาเป็นนิจไม่เบียดเบียนกัน นี่เป็นสิ่งที่ควรทำ 2เจริญทรัพย์สิน ไม่มุ่งลักขโมยสิ่งของของผู้อื่น มุ่งแสวงหาในการทำมาหากิน โดยความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง นี่คือเจริญในทรัพย์ 3เจริญ และวางเฉยไม่ริษยาต่อกันและกัน เป็นการสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจ ให้จิตทำจิตใจให้สูงขึ้น 4เจริญคุณ ผู้มีพระคุณเช่นบิดามารดา เราก็ควร เคารพ และศรัทธา รักบิดามารดา ของตนเอง เพราะแต่ละคนแต่ละท่านนั้น ล้วนมีบิดามารดาคนเดียว 5เจริญความดี เพื่อมุ่งไปสู่สังคมที่เราอยู่ร่วมกันเพื่อ ให้เป็นสังคมที่ดี ผู้คนไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ตาม ล้วนต้องการความสุขความเจริญด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเราต้องการความสุขเราก็จะต้องใช้ชีวิต อย่างบุคคลที่มีที่พึ่ง โดยเฉพาะเราเป็นพุทธศาสนิกชนคนดี เราก็จะต้องอยู่อย่างผู้ที่มีที่พึ่ง ที่พึ่งของชาวพุทธที่ดีที่สุด สิ่งนั้นก็คือ 1. ที่พึ่งของเราคือพระพุทธเจ้า 2. ที่พึ่งของเราคือพระธรรม 3. ที่พึ่งของเราคือพระสงฆ์ ที่พึ่งคือพระพุทธเจ้า ทำให้เรานั้นตื่นอยู่เสมอ เช่นมีจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน เป็นพลังสร้างความดีให้เกิดขึ้น 2 ที่พึ่งคือพระธรรมเป็นพลังให้เรานั้นมุ่ง ปฏิบัติเพื่อ มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน นี่พลังแห่งพระธรรม ที่เกิดกับใจของเรา ที่พึ่งคือพระสงฆ์เพราะท่านปฏิบัติดีตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว สอนผู้อื่นให้ปฏิบัติดีตามด้วย พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างนี้ หรือว่าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของ เราท่านทั้งหลายได้อย่างนี้ วัฒนธรรมแห่งการ วัฒนธรรมแห่งกายศาสตร์นั้น มีอยู่ในตัว ถ้าคิดให้ดีพิจารณาให้ ถี่ถ้วน เราก็จะได้ความรู้ เรื่องในประเพณี วันสารทไทยหรือว่า ประเพณีของข้าวตอก หรือว่าวัฒนธรรมแห่งข้าวตอก ที่มาเป็น ข้าวกายศาสตร์ จากนั้นขนมข้าวกายศาสตร์นี้ เป็นภูมิปัญญาของไทย แต่โบราณอาจารย์ ที่ได้รวบรวมสิ่งดีๆให้เกิดเป็นขนมกายศาสตร์ เช่นข้าวตอก ถั่วงาและน้ำตาล มะพร้าว รวมกันเป็นองค์ประกอบ ทำให้เป็นขนมข้าวกายศาสตร์ได้ จนถึงทุกวันนี้ ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ยังเรียก ขนมข้าวกระยาสารทจนถึงทุกวันนี้เรา เมื่อถึงวันสารทไทยนี้เราก็จะรวมพลังกันมาทำความดีเพื่อรักษา ประเพณีสิ่งดีๆให้เกิดมีหรือว่า ยืนอยู่ คู่กับคนไทยสืบต่อไป ด้วยการ ทำบุญเพื่ออุทิศให้แก่บรรพบุรุษอย่างหนึ่ง เสริมสร้างบุญกุศลให้เกิดขึ้นกับตนเองอย่างหนึ่ง นี่เรียกว่าประเพณีวันสารทไทย สิ่งที่เรา กระทำกันอยู่เป็นนิจก็คือ ให้ทานถือว่าเป็นการเสียสละ จึงเป็นการให้ปันหรือว่าแบ่งความสุขให้คนอื่น ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด องค์ประกอบที่ เราให้ทานก็คือหมายถึงว่าผู้ให้ ย่อมเป็นที่รักของผู้รับ สมดังพระพุทธภาษิตที่อาตมาภาพได้ตั้งไว้เบื้องต้นนั้นว่า ทะทะมาโนปิโยโหติแปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักดังนี้เป็นต้น ท้ายที่สุดของการแสดงธรรมณวันนี้ อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์และคุณงามความดี ที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำให้เกิดมีณวันนี้จงรวมเป็นตบะเป็นเดชเป็นปัจจัย นึกสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรม ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้รับสิ่งนั้นจงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้